Couple shot, couple shot.
เอาเอาเอาถือมีด
มึงแฟดอะไรอ่ะ
แต่ก็ไม่โดน ตรงนี้ไม่เหมือนต้นไม้
อ้ายหลบหลับตานะคะเอาอีเจสทำอะไรอ่ะ เจสทำอะไรอ่ะ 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 fucking เจส
Fucking Viper dumb ass bitch.
ดงไอเอิมอัมเอาใส่ฟูดแพนด้าไอติงติงตังติง
ไก่ไหมไก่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 
Thái gay, Thái Lan
ไก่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 
ยิงสามพูดเยอะจัง
ชีโกรธแล้วชีจะเข้าโชว์แล้วหลบไปสิอีสัตว์
โง่โง่ว้ายคนโง่ตายไปเลยฮ่าฮ่า
Come side, where are you guys going? Come.
Come run run don't talk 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 กระดอนะเจ็ดนาทีเจ็ดนาที
อีแชมเบอร์ทำ
อีควายแชมเบอร์อีควายเจ็ดอีควายเลสพวกมือดะโง่สันดานเฮียสัตว์ตลกควายโง่
เสียงปัญญาอ่อนอีก
นักพูด มาแล้วจ้านักพูดมาแล้ว คนแรกตายคนแรก
Chamber, what are you doing? What?
มึงอะทำอะไร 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 มึงอะทำอะไร
That wall
มึงอะทำอะไร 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 มึงอะทำอะไร
อุ้ยเห็นตัวก่อน
ผีอะไรเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยกูเกือบเอ็ดและกูเกือบเอ็ดแล้วเดียกูเกือบเอ็ดแล้วเดียกูเกือบเอ็ดแล้วจ้า
ยิงไปเท่าไหร่
ร้อยห้าสี่จ้ะ
ไม่หมายถึงว่าใครยิงไปกี่ตัว
เลน่าคิวจอยเจ็ตโอเมน
ด่ามันไปสิเอ็ดของเราไม่ยุ่ง
เออ ลืม โอเมนยี่หกเออเฮ้ยอะไรอ่ะ ดึงผีมันยิงเหรียญยิงเลยอยู่เป็นเอกตากูเลยกูเลย มอง มองอะไรอ่ะ เจอคนที่โง่กว่ามึงไม่ได้เก่ง
ปิดน้ำแข็งกู้สิโอ้ย
วอวอ
เออก็แค่นั้นแหละอีเหี้ยอ่ะ
ปิดน้ำแข็งให้กู ควาย ตั้งนานตั้งนานไม่วอวอเสร็จยิงอีก
แล้วมึงจะอมวอไว้
ดอกโง่
ที่อย่างงี้ไม่วอ
โง่โง่แล้วอีนั่นแอบอะไรล่ะแอบอะไรล่ะเนี่ยมึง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 แอบอะไรล่ะเนี่ยไนท์ทายควายอะไรล่ะควายจะมาไนท์ทายกูออกไปขนาดนั้นไปไปหลบหลังน้ำแข็งทำไมล่ะโง่โง่จริงๆเลยมึงเอาสโมกกูไปเลยเนี่ยควายควายอย่างเงี้ยแล้วก็รอให้เขาแหกเข้ามาแค่นั้นแหละไม่ต้องเสลอที่จะออกไปถ้ามันโง่นักไอ้ไอ้เหี้ยหมอย ไอ้ข้าวเหนียวหมูฝอยสัตว์ บี
โอ้ย
บีตดละกูตดแล้วกล้ามันกล้านะ มันกล้า
<laughs>
มันกล้าจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหม ว้า
โอ้ย
ยควายจริงๆกูไม่มีปืนเลยอีเหี้ย อีเหี้ยอีสัตว์มากูจะเดินตามมึงและอีเจสมึงมีปืนใช่ไหม
ถ่ายทอดสด
ได้ ได้ กูเดินตามศพมึงเนี่ยสืบแต่จากศพ
นั่นไหนตามเดินตาม
ล้อเล่น
Spike down A.
Stacy girl it's going down เหี้ยตกใจฮ่าฮ่า
Defenders win.
Love you guy
แจ๊ดโคตรกะโหลก
กรู คงต้องไปสีอีกแล้ว กูคงต้องไปสีคนเดียวอีกแล้ว ถ้าสันไรสันไรสันไรนาฮีนาฮีนาฮีดอกทองสันไรโอ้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 นั่นนะโอ้
ช่วยมันก่อน เฮียพวกบ้าเหรอเนี่ย
โอ้ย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 เชฟป๊อปเก่งจังเลยเกินเก่งเกินไป ไหม
One enemy remaining.
เฮ้ย นี่มันหมายความว่าไงเนี่ยรักเลย
Spike down A.
A bow and arrow is old-fashioned.
รักเลยโอ้ย
What the fuck? Stinger all! Stinger all!
อะไร อะไรอ่ะ
อะไร
These new friends of ours
เริ่มบ้าแล้ว
Calm down
friendly.
I like your Vietnamese voice.
ดอกลำคาญลำคาญ อ่ะอีปิหลุด โง่พอกัน
เหมือนเหมือนเหมือนเป็นโรคอะพี่
กูไม่ยุ่งหรอกจ้ะเชิญ <laughs> เชิญทะเลาะกันไปเถอะ
เอาไว้ไม่ได้
โอ้ยเลน่า
Reloading.
One enemy remaining.
อ๋อ
Last player standing.
เออ
ตะกูปะอะไรโอเค
น่าจะทาง ซี ที นะพี่ไม่ก็แฟง
ค่ะแล้วยังไงหรอ
ซี ที หนึ่งที ซี ที หนึ่ง
One enemy remaining.
สองเลยพี่สองเลยพี่ สแตร์พี่สแตร์
ไม่รู้จักค่ะสแตร์ซีทีอะไรรู้จักแต่กระแตอาสยาม
ซีไหมพี่ซีไหม
อืมค่ะ คุยใหญ่เลย คุยใหญ่เลย ได้ออกช่องด้วยนะ เดี๋ยวพี่อัดไปลง คอม
พี่ไวเปอร์มาเก็บน่าจะคุ้มก่อนนะพี่
One enemy remaining.
เนี่ย โอ้ยหนูพี่ไม่อยากพูดหรอก เอาเป็นว่าดูกัน ไม่มีเลยเมื่อกี้กูอยู่ชั้นสองคนเดียว ไม่มีใคร มาอยู่ standby ที่จะพร้อมยิง ไม่มี เดี๋ยวแอบไปวางบีคนเดียว
โอเคครับพี่โอเค
นี่ก็
มันไม่ได้ยิงหรอกพี่มันไม่ได้ยิงหรอกพี่พี่พูดเลยก็ได้ เราออกมาเล่น
มาเลยลูก
พี่พี่เล็งรอไปเลยพี่น่าจะซ้ายมือ
ไป
กูไปที่อื่นเหอะ
วิ่งเลยครับผม
อีเลน่าหนีออกมาได้แล้วสัตว์
ไปเลยไปเลยไปเลย โตเลย
พวกลูกชายของแม่ มันจะมันจะเห็นปะ
พี่ยืนสักที่เหรอ
One enemy remaining. Last
หน้าเลย
แล้วมันอยู่ในควันมึงเห็นเหรออ๋อควันหมด
โอ้
Yes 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 ทีมเกตกลับมาแล้วค่ะ yes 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 เอ้าแทนที่จะเอาให้กูเก็บเนาะอีเหี้ยอีลูกเหี้ย
พี่ระวังนะมันน่าจะกันเหนียวแล้วน่ะ
เหรอคะ
เออ
แพ้เลย
Last player standing.
โอ้ยไม่ทะลุให้กูเหรอเนี่ย
Defenders win.
เอ็น จี พี่ เอ็น จี โอ้ยเฮียนรกนั่นมันออก
อืม
พี่พี่พี่อ้ำไม่อยู่อะพี่อ้ำไปไหนไม่รู้พี่
อ้าวมันไปไหนอะนี่แหละจานที่อะนี่
ก็บอกอยู่ว่าไปไหนไม่รู้
หาละ
มันไม่ไม่บินครับไลฟ์ไม่บิน ถ้าถ้าไม่ตรวจหวยในไลฟ์เหมือนผมอะไม่บินน่ะ
พี่ไหนพี่เราเหรอ เราปะ
ไม่พี่พี่ในดิสอะพี่
อ๋อ
ผมไม่รู้จักใครเลยอะ
เหมือนกัน
อ้าว
Last player standing.
ว่าหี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 เพิ่งเริ่มต้นค่ะเดี๋ยวมีอีก
เฮ้ย ข้างหลัง ลง
One enemy remaining.
แฟงแฟง
ทำให้ได้ล่ะ
เอาละ
ทำไมมันไม่ยอม มันไม่ยอมมาติดที่นี่วะ
อย่าสงสัยเลยไม่เป็นไร
เออดีละเบค
ชนะละ
ประตูปิดยังวะ
มอเต็มกระดอยมอเต็มกระดอย
อ้าวเฮ้ยขอขอโทษคนดูผมพูดอะไรผิดหรือเปล่าออกมาไหนก็
ไปไปเหอะไปเหอะไปไหนก็ไปเหอะ
เฮ้ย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 เมล่าแมนว่ะพี่แท็บเหรอเฮ้ยลูกซองอีกแล้วลูกซองอีกแล้ว
โอ้ย
ลูกซองแน่เบค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เข้าไม่ได้อ่ะ โดนโดนสแกนหลายที่มาก
อุ๊ย อุ๊ย อุ้ย
กำลังโดนรถเกาะ
ข้างหลังมา
โดนแฟงขอคัด อุ้ยย้อยตายแน่
มาทำน้องเรา
ไปแป๊บ
ไอ้
นี่
ไอ้
โอ้ย
เฮ้ยเสียงกระสุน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 
อ้าว
โอ้โห
ไม่ลง
จะปิดยังไงดีนะ
เลยละกัน
เดินแรงเลยเดินแรงเลยเขา
ๆเดินแรง
ฉันบอกว่าฉันอะไร ฉันจะมาเอคนเดียวใช่ไหม
เออขอโทษครับพี่ไปแล้วครับครับเฮ้ยอย่าทับพี่อย่าทับ
อุ้ย
โอ้ออฟ
เอากูเน่มันเอากูเน่
คือจะไม่ให้เข้าไปเลยเหรอพวกนั้น
เฮ้ย
ตกใจตกใจ
เฮ้ยมันจะอย่างนี้ตลอดเลยเหรอวะ
ไม่หรอกไม่หรอก
อาจจะใช่ อาจจะใช่มาแล้ว เขามาแล้ว
เค โอ ร้อยยี่สิบนะ
ยังยังอยากกู้กันอีกเนี่ย
ร้อย ร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยยี่เหมือนกัน
ปิหนูลูกหนูลูกทำอะไร
เฮ้ย หลงกำแพงตัวเอง
แป๊บนึงพี่เก็บเก็บเม็ดใส่รูหีก่อน
ออกไม่ตายร้อยยี่สิบ
พี่ขอพี่ขอ
เอ้ย
คนนั้นไม่ทันนะคะ
One enemy remaining.
กล้าอีกใครจะกล้ากับมึงเหรอถามหน่อยเถอะโดเรมอนโดเรมอน
Enemy remaining.
พี่
เดี๋ยวมันก็ตายแล้วอีนั่นอะรอเลย
พี่มันมาใกล้ๆนี่แล้ว
สวยพี่
อุ้ยพวกควายเอเร็วไหม
ได้ครับพี่
ไป
ผมผมขอขโมยเงินได้ไหมครับ พี่สาวพี่ชาย
เบกเบก
โดเรมอน
เบกเอาเลย
อีหุ่นยนต์เฮีย
อ๋อไม่ได้
อีหุ่นเหี้ย
รอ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 
ตัวสีน้ำเงินหุ่นเฮีย
Last player
เอ้าก็รู้อยู่แล้วชี
โอ้โห
เขาเขาร้อนมากเลยนะไอ้ปาล์มอ่ะ
Last player standing.
ฮ่าฮ่าคุยแล้ว
จบแล้วเอา
ว้ายโอ้โหเอ้ย
เดี๋ยวล็อกเจ็บมาก
อีควายเย็ดแม่ดอกเย็ดพ่อดอกเย็ดแม่อีแม่เย็ดผีอีผีหมาเบคมันเก่งละฉันเชื่อ
One enemy remaining.
ท่านี้
ไปมอนหนึ่งหนึ่งเจ็ดโดเรมอนหนึ่งหนึ่งเจ็ด
แวบไปแวบมาแวบไปแวบมาหนึ่งหนึ่งห้าเลส
อุ้ยร้อยสี่
ตรงประตูตรงประตู
เฮ้ยโอ้โหจอจะพับ
Last player standing.
ก็กดเยซีโอ
เพื่อนเราเก่งจ้า
One enemy.
อุ้ยสวยครับใครไหวกับพี่ชายพี่อะไรวะ
เฮ้ย
One enemy remaining.
หลังกล้องหลังกล้อง
Flawless.
ขอปืนหน่อยขอปืนแน่ขอปืนแน่ขอปืนแน่
วันนี้เก็บไปสามเลยแปดสิบขณะนี้เรทแปดสิบ
ตายแน่
โอ้ยมาว่ะ
โอ้ยสองตัว
เอาเอาไปรูนู้นเอาไปรูนู้นนี่นี่นี่เรายิงแม่งรูนี้
ไม่เอาปะ
เอาพี่
เอาไปแล้วอีกะลีแก
สวยอุ้ยมาแล้วพี่ชาย
Defenders
นักแฟรงค์
คิวเข้าตัวเองเออ
เข้าคนแรก พี่รอปล่อยมัน
ดูเอลลิสค่ะทำงานด้วยค่ะ
ไม่ต้องไปไหนอยู่เนี่ยแหละพี่ รอดูดิ จะได้เข้ากี่โมง
ดูเอลลิสโอเพน
Last
โอ้ยกระสุนเหี้ยอะไร
ร้อยแชมเบอร์
มึงไหวปะกระสุนที่เหี้ยอย่างเงี้ยอะไรเนี่ย
แชมเบอร์เจ็บ
ข้างหลังคุณข้างหลังคุณ
แชมเบอร์ร้อยสี่
ข้างหน้าด้วย
ไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวรอรอเลน่าดีกว่า อยากด่ามันระบายอารมณ์
อารมณ์อะไร
เนี่ย
มึงเพิ่งจะมากดเหรอ
F five F five F five
มึงเพิ่งจะมากดเหรอ
เอฟ หก อยู่กับพวกกูเนี่ยแหละ
เดี๋ยวกูกดให้ดูนะ
A Viper Viper was it you that voted no?
เต่าตะหนุ
Was it you?
อีเต่าตะหนุ
What the
What the fuck ฮัลฮัลฮัลเลลูยา ลื่นมีคนลื่นต่อหน้ากู
เจ๊หก
พังปะพังปะ
พังพัง
เลน่าตาย
เพราะว่ามันเดินมานะ ชั้นสอง
One enemy remaining.
ช่วยชั้นสอง
ได้
อีควาย เรนะเรนะ เรนะ เรนะ ไปที่สีมงเจดอกทอง
มึงไปยืนกันแฟงล่ะ
นี่ไงนี่ไง
พี่เกตพี่หัน พี่เกต
อีเลน่าได้อะไรยังนะกูเห็นวิ่งทั้งวันละ
วิ่งอะไรอ่ะ
ดูดู ดูตายห่าเองเดี๋ยวคอยดู
อะไรอ่ะเลน่า คุยเขียนอย่างนี้คุยนะคุย คุย
อ่านไม่ออก ไอทีคิวคุย
โอ้ยหนูเรียกชื่อกูดีๆสิ
พี่ซื้อให้นี่หน่อยซื้อให้นี่หน่อย
Thank you.
ไม่ต้องเล่นควาย
เขามากันเติมหีอ่ะโง่จัง
มันโง่อยู่แล้ว ไอสัตว์เอ้ยไก่บังทำที่อะไรวะ
โอ้ย
โง่จังเอ้ย
บ้า
พี่แล้วแฟรงก์เฟิร์ต
ไส้กรอกใครหิว ใครหิวล่ะมึงอ้อมขนาดนั้นน่ะหมดเวลาก่อนหมดแล้วสาม
ทีนี้อีกทีนี้
สอง หนึ่ง
ได้เดี๋ยวแย่ง
ไม่เป็นไร
Defenders win.
ลึกๆแล้วอะปีต้องการให้เหลือสี่ให้เหลือสามให้น้อยที่สุด เพราะว่าการที่จะมีคนเยอะเนี่ย
ถึงสวรรค์ ปิดนรกเปิดสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์
มีหลายอ่ะ
เปิดสวรรค์ปิดนรกเปิดนรกปิด
ปิดถนนเปิด
ชิดชนกเปิดนรกชิดชนก ลงนรกชิดชนก
ชิดชนกเปิด
เย้ยฟ้าวุฒิพร
เย้ย เย้ย
เย้ย
เอาเอาเอา
วุฒิพร
บีฟู
I'm not scary I'm not
เสือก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 
บีฟื้อบีฟื้อ
เสือก
ไปช่วยพี่เร็ว
พี่กูแฟรงก์เฟิร์ตแล้วเว้ย
มาสิโอ้โหไปช่วยพี่เร็วอยู่อยู่ตรงนั้นอะ
มึงไปปิดให้เขาว่า
ได้ละได้ละพอละ
จะปิดทำไมวะ
พอละ
ไม่ใช่เขา
โอ้โห Welcome to my world
ไซเฟอร์นี่ก็ยุ่งเสือกมึงไปบีไปมีเขามีทางเข้าเยอะนะมึงติดแท็บ
เขาอยู่บีนี่
ไซเฟอร์ไซเฟอร์
ก็เขาอยู่บี เลโซนากาอาแขน
เอาแล้วไซเฟอร์ยืนทำอะไรน่ะ
เอาอะไร
ไซเฟอร์ยืนทำอะไรปิดน้ำแข็งอยู่ยืนหลบอะไร
เลสนาอาแขน
แล้วทำไมไซเฟอร์ยืนอย่างนั้นนะเขายิงเขาสู้กับใครอยู่เห็นปะ
มันโง่ไงมึงจะถามมันละหามันโง่ อุ้ย
Spike planted.
น้ำเข้า
Last player standing.
แพ้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กึ่งกึ่งเกย์กึ่ง
ทอมกึงเลสเบี้ยนกึงจ้า
ไม่รู้อ่ะ
คลึงชีคลึงแล้วจ้า
อยู่ไหนเนี่ย
นู่นอยู่นู่นอ่ะ กูไม่ทันแล้ว
ฝั่งใต้ดิน
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
รอยืนรอ โอ้ยไม่พูดละ
ต้องให้พี่กูจับ
ต้องให้พี่กูจับสักดอก
ร้อยยี่สิบเก้าบีส โอ้ยเจ็ด
มึงก็รอสิ
รอรออยู่ ใจเย็น
Spike down B. One enemy remaining.
ยี่สิบสอง
เพราะกูเลยอ่ะอันเนี้ยตาเนี้ยเพราะกู
เออเพราะพี่กู
กูเดินมาก่อนอีก เดินตามเขาจะถามมาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาลจ๋าตาลตาตาตาลจ๋า
พี่ขอเรื่องหน่อยดิ เฮ้ย ไวจัง
โอ้ยกูอีกแล้วกูอีกแล้ว เอาวางนะอย่าลืม
ไม่เข้าอีกทางหนึ่งแทนล่ะ
โอ้ยหลบสิ
บอกแล้วอีไซเฟอร์มันชอบดันบอกแล้วชอบชอบผลักกูให้โดนกระสุนเนี่ย
One enemy remaining.
กูขอเก็บเอเธออีสัตว์หลบ
นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตาลอยู่ตรงนี้ตาลอยู่ตรงนี้
โอ้ยไซเฟอร์
ไซเฟอร์น้องสาวขอเก็บเอไซเฟอร์
มันเฮียอะไรอ่ะ
ดอก มาเบียด โอ้
พี่ระเบิดไปนะพี่ระเบิดไปเอาให้หน่อยเป๊ะ
นี่ไปฆ่าอยู่
ไปค่ะ ทำมกหมดแล้วจ้า หีหีหี อะไรวะเนี่ย ขนาดกูอยู่หลังสุดแล้วนะคนมันจะตายเนาะ กูแบบอยู่หลังสุดเลยอะ พอกูเดินนำก็ตายอยู่หลังสุดก็ตายอยู่ตรงกลางก็อ่ะเบียดอีก เอาเก็บ
ไปเลย
เฮ้ย
เสียใคร ใครคะฮัลโหล
เฮ้ยพวกมึง
เอ๋
แม่
ปีปี
โอ้ย
อินเกิน
โอ้
อินเกิน
นรก
เฮ้ยเฮ้ย อย่า
ไก่ติ้วหีอ่ะ
โอ้ปีมา
โอ้ยเจ็บนะเนี่ย
โอ้ย
ฮ่าฮ่าเพราะกูอีกแล้วถึงชนะไงล่ะเพราะกูเอง
โอ้ย
อีส้นตีนไม่ต้องเจอกู
Attackers win.
บายบาย
บิช
บิช
อีเบกมาแล้ว
<laughs>